กระบวนการฟื้นต้นหลังจากการเก็บลูกไปแล้ว แล้วการใช้สารแพคโคเราต้องการที่จะล้างสารก็จะใช้จิ๊บครับ สวัสดีครับผมโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยวันนี้ตามคำถามที่พี่นัทเกษตรทำดีได้ถามผมมาว่าจิ๊บคืออะไร จิ๊บเป็นฮอร์โมนที่ฉีดพ่นในช่วงของจังหวะยืดช่อดอกหลังจากการได้ดอกจากการฉีดสารแพคโคหรือข้อดอกมันสั้น หรือกระบวนการฟื้นต้นหลังจากการเก็บลูกไปแล้ว แล้วการใช้สารแพคโคเราต้องการที่จะล้างสารก็จะใช้จิ๊บครับ ตัวนี้ชื่อจิ๊บจิ๊บจะเป็นจิ๊บในอัตรา สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ในรูปน้ำอัตราการใช้อยู่ประมาณ ห้าสิบซีซีถึงหนึ่งร้อยซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตร ควรฉีดเฉพาะเข้าตำแหน่งเฉพาะจุดไม่ว่าจะเป็นดอกไม่ว่าจะเป็นใบไม่ควรฉีดพร่ำเพรื่อเพราะไม่งั้นมันจะไปยับยั้งฮอร์โมนตัวอื่นเพราะนั้นสร้างความเข้าใจเรื่องการใช้จิ๊บจิ๊บนะครับเพราะนั้นเกษตรกรได้เข้าใจนะครับฉีดช่วงดอกฉีดช่วงฟื้นต้นเพื่อดึงยอดเพื่อดึงดอกเพื่อขยายผลในช่วงผลอ่อนครับใช้จิ๊บจิ๊บครับโค้ชตู่แนะนำรับรองได้ได้ผลผลิตที่ดีอย่างแน่นอนโค้ชตู่ All About Durian ทุกคนบนโลกต้องได้กินทุเรียนไทยครับใช้จิ๊บจิ๊บครับ